ยายคนนี้มันใส่เสื้อธรรมศาสตร์มาย่านจุฬาคนเดียวในโซนนี้
ขอโทษนะคะเสลอมาก
เสลอ เพื่อนกูธุรกิจพันล้านน่าเครียดสุด นี่นะคะ เจ้าของร้านกรีกโยเกิร์ตที่ดังที่สุดในประเทศไทย ออเดอร์นานไหม
อ่าน่าจะต่ำๆ2 ปี
จนปิดแล้วยังไม่ได้กินมึงคิดดู
คือร้านปิดแล้วยังไม่ได้กินเลยแล้วไปร้านเขาหลายรอบด้วยนะแบบ walk in เลย
หมดตลอด
หมดคือมันหากินยากมากร้านเนี้ย
ขายดีมากหรอเปล่าทำน้อย
ทำน้อย
ดูหน้ามันไว้นะคะ
ก็แบบว่าวันนั้นน่ะมันขายดีจริงๆแล้วเพื่อนก็มาตอนที่แบบ มันหมดแล้วไง
ไหนเอามาโชว์ซิกรีกโยเกิร์ตที่หากินยากที่สุดขนาดนี้
นี่
นี่
อันนี้คือแบบ
ออเดอร์ข้ามปี
ไม่อ่อมไม่ยุบนะคะทุกคน
เขา
จริงๆทำน่าจะปีก่อนนะ
ทำนานแล้วหมักไว้
สูตรเนี้ย เออคือหากินยากขนาดเนี้ย
สันคอ
สันคอราดซอสอะไร
มันมี spicy กับเคซอส
อย่างละหนึ่ง
อ่ะ แจกจานนะคะแจกจาน
ไม่ต้องกิน
อันนี้อร่อยมาก อันนี้กับอันนี้อร่อยมาก ต้องขอบขอบรอบจานอันเนี้ยเติมได้ตลอดเวลา เติมเรื่อยๆ ยังไม่ทันดำเลยที่เขาเปลี่ยนเตาแล้ว
ขอบคุณค่ะ
มึง
ยังไม่ทันได้กิน
ทัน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 
อันเนี้ยที่เคยโม้กับนิวไว้ว่าร้านที่ service ดีสุดในกรุงเทพมหานคร
service ที่ดีที่สุด ในโลก
ใน เตากูเพิ่งลงหมูยังไม่ทันสุกเลยเขาเปลี่ยนเตาแล้วมันไม่เสียตังค์เพิ่มเลยนะอันเนี้ย
ยังไม่ทันได้กินสักคำ แล้วเปลี่ยนปีด้วยจ้ะ
ใช่ไม่เสียตังค์เพิ่มค่ะ
แล้วคือแบบอย่าให้เขาเห็นนะว่าแบบ
เดี๋ยวทุกคนรอดูนะถ้าเมื่อไหร่ที่อันนี้พองอันนี้พองอ่ะเขาจะเติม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 
เครื่องเคียงถูก
กิมจิพองแล้วเขากำลังจะมาเติมพนักงานถาม2 คนแล้ว
ระวัง
ขอบคุณค่ะ
หมูนะ
เดี๋ยวลองพูดใหม่ให้
เอามาด้วย
เอาหมดเลย แล้วมีใครจะเอา
อ๋อ แสดงว่าติ๊กผิดปะ สลัดมันฝรั่งปะ เดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวติ๊กใหม่ สลัดมันฝรั่งแค่อาจจะติ๊กผิด
สรุปนี่
เอาใหม่เดี๋ยวติ๊กใหม่ค่ะ
นี่ตอนนี้เลย
กูก็ว่า ผิดคิวมีหน้าไปทวงเขาอีกเขินเลยกู
ตีพี่ใช่ไหม
เออเขาคงงว่าทำไมยังไม่ได้
เออวันนี้ประจักษ์นะว่ากูตีพี่แล้ว
ไม่หมดแล้วเจ๊
เขาทอดไว้อยู่แล้วเปล่า หรือว่าของใหม่
ไม่น่าเชื่อ เร็วเป็น
เฮ้ยไม่เปิดแล้ว อยากเจอคนไทยในต่างแดนปะ
ทั้งที่แบบแม่งอยู่ร้านหมูย่าง
อันนี้สลัดมันฝรั่งแบบกินกับแครกเกอร์หรือกินเปล่าๆก็ได้แต่อร่อยดี อร่อยอร่อยฉันสั่งบ่อยมาก หมูฉ่ำ รอบที่2แล้วอันนี้ พริกๆค่ะมึงรอดูนะอีกแป๊บนึงอ่ะเขาต้องเดินมาเปลี่ยนเตาเพราะว่าเริ่มดำแล้ว
เออ ตัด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 
นั่นไงมาแล้ว
มาแล้ว ขอบคุณค่ะ มึงกูวาจาสิทธิ์มาก
สุดยอด
อันนี้คือการเปลี่ยนเตารอบที่2เรานั่งกินยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลย ไม่มีค่าเปลี่ยนเตาเพิ่มนะคะร้านนี้เหมือนวัด KPI ด้วยกันใครเปลี่ยนเตาก่อนหรือว่าใครเติมของให้ลูกค้าก่อน เปลี่ยนเตารอบที่3อ๋อยังขยับถ่าน
ถูกแล้วเหรอ ยังนะ
แค่พูดอะไรนะ
เอาแล้วไงกูคีบลงก่อนเลย
ขอบคุณค่ะ
ตัวนี้ก็เลยแบบว่า อ๋อ it's okay ได้
เติมถ่านอีกแล้วจ้าเพิ่มไฟ
อาหาร
เอาอันนี้ไปเติมปะ
อันนี้คือเปลี่ยนเตารอบเท่าไหร่แล้ววะรอบ4หรือรอบ5รอบที่5แล้วจ้า พ่อค่ะเอาหมูแปะคืนให้แล้วชิปให้กูไหม
คอนเทนต์ปะ
รู้งานสุดๆ
แต่มันเป็นแบบจะพูดยังไงดีบริษัทรับงานกับอีกบริษัทหนึ่ง
อร่อย อะไรไปพื้น เปลี่ยนเตาที่7ไปแล้วเมื่อกี้นี้
แล้วแบบอร่อยเรากินอร่อยอร่อยเกิน
ใช่ไม่เคยมีจังหวะที่รอยดำๆอ่ะจะเลอะหมูเว้ยเพราะเปลี่ยนเตาก่อน ที่ไม่คือทำเองทำตัวเองไม่ได้แบบปล่อยให้เตาดำ
ที่ไม่คือไม่กลับเลยไม่กลับด้านเลย
เตาที่8แล้วนะคะ
ตอนที่8
เพื่อนสารภาพนะคะเราลดความอ้วนอยู่แต่วันนี้พามากินปิ้งย่างแบบจัดเต็ม เราเปลี่ยนเตาไป10 รอบปะ
ฮะอีดีดี
คือดูผลงานฝากกดน้ำจะกดมาเท่านี้เพราะว่าเราจะไปแล้วเราใส่รีวิวไปค่ะกดมาให้เต็มแก้ว
สารแหน่มากหวังดีสุดๆไม่ถูกที่ถูกทางโอ้โห
สมควรไหม
มึงต้องโดน educate อย่างหนัก กินได้ค่ะกินได้